ให้อยู่ก่อน อันนี้ใช่เลย
มุยมุยอยู่ตรงนี้
อันคือนับอุ้ย คือเคย
ถูกไหม
คือ
ไหน
นั่น เต็มเต็มนั่น
แจ๋วแจ๋วระวังมันหลุดด้วยตอนมันดึงอันนี้ออก
มันบอกอันนี้นั่นนั่น งัด
งัดเอา
เดี๋ยวลงไปรูด
มันจะหลุดงัดงัด
บอกแล้ว
แจ๋วแจ๋ว
ต้องแม่นเลย
พอดีผัดให้ตำเครื่อง
เดี๋ยวพี่
ไหนเหล็กเอามาเหล็กมานี่
แข่งหัวบุก
พอดีผัดไปตัวเลย
โอ้เขียนเดียวคือ นับถือเลยเดียว
ฮะ บอกแล้วให้งัดเอา
มันบ่หลุด
เจอกันแล้ว
ถูกไหม ไม่งัดขึ้นเลยมันก็หลุดออกเลย
งับงับ แม่งเสียงขาด เอาขึ้นมาถึงซะ เอา ยานมันหลุด เอาขึ้นมาถึง
ไสเฮ้ย
เรื่องเดียวโคตร
ถูกบ่
มันกบอย่างให้กบเนี่ย
กบอันนี้เลยดิ
โอ้ กบ กบธรรมชาติ
แต่ตัวนั้นมันขาวดิ
ผมหาข่าวตายไป แล้วก็กลางน้ำ กลางพี่
ใส่โซ่ท้องมันเบิ่ง โอ้ กบ
ผลงานครับ
เซียนเดียว เซียนเดียวคือโหดแท้วะ
ที่เด็ดน้ำมัน โคตรโหดกระโดดแทง
บอกเลยอย่าให้มีเสือก
บ่แม่นมันตาบอดตั่วล่ะว่าหั้น จั่งเห็น จั่งได้ ส่องไปอีกเบิ่งเดียวเทื่อนี่
แม่น
ส่องไปอีกเบิ่ง
นั่นนั่นนั่น
ไส
แม่นอีกอ่ะ
เอาอย่างเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เว้ยกบขึ้นหลาย
คือสิพูดแท้
อย่าดัง อย่าดัง
เดี๋ยวลงไหนอยู่
ถือถือโทรศัพท์ เสือกข่อยได้นี่
เชือกมันได้นี่มันเกี่ยวต้นไม้เดียว
อู้นี่เดียวเองไก่เดียว นี่
ไส
อุ้ยคือหลายแท้เอาเมียเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ๆนี่เอาตัวใกล้ก่อนนี่
ไม่ อู้นั่นยิงนั่นนั่น
ได้ได้ได้แต่นี้ก็พอแล้ว
ลงเลยนะโถเปียกเลยไอ้น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวสูบอยากเอาโทรศัพท์ออกมา
ไปจับเอาโลด
ปอดูที่เพื่อน นั่นไงนั่นนั่นเอาไว้ใส่ ร้อนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแม่นแม่นเดี๋ยวขอลอง
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อผัดกบอี
ทีเอา
อู้แม่งเฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เอ้ยปล่อยปล่อยปล่อยก่อนปล่อยก่อน มันไปหากันแล้ว
อยู่สองตัวอยู่สองตัวมันได้ยินเสียงไง
แม่งหัวสามตัว
นี่นี่ตัวหนึ่งนี่นี่
โอ้ตัวนี้ยังใจเบิ้งเลยพี่ซ่า ไอ้ปอ
ป้อนั่นน่ะ
ปุ๊บยังวะ
จับมาโหลดป้อ
บอไม่จับไม่จับแทง
กบ ดูรอบๆก่อนนะเว้ย
เอาเลยพี่ จับเอาอามเร็วเร็ว จับเอาตัวนี้
เอ้าน้ำลึกเหมือนกัน
อามจับเอา
นึกว่าน้ำมันตื้นๆเร็ว
อยู่ไหน
น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหงายหงายขึ้น
เดี๋ยวมันก็ขึ้นเดี๋ยวมันก็ขึ้น
ป้อมันก็บ่ซัดใส่โหลดใส่อาม
นี่ครับ
นึกว่าน้ำมันตื้น
โอ้
โคตรโคตรร้ายว่ะคือ เอาขึ้นไปทันล่ะ ถืออีกล่ะ
ดูข้างในเดี๋ยว
ถึงมา
เบิดแล้ววะ
อยู่ตรงนี้ตัวนึงมันมุดลงนี่เดี๋ยวมัน
ว่าไงพี่ ขึ้นมา
ยัง
ยังว่าอยู่
กูนึกว่าน้ำมันตื้นจะกดหัวเอาจริงๆมันบุ๋มลง ได้ไหมเดี๋ยว
ไหนวะ
ได้แล้ว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาของนี้ดิ เอาไว้อยู่ตรงกลางยังกี่หลาย มันมันเอินไปดิ
โอ้
อ้าม
อ้าว
อ้าม
มึงบอกพ่อเปลี่ยนชื่อ
เต็มคลองเลย โคตรนะโคตร นั่นตรงนี้เดียว
คือไกลเลยวะ
อาม
ไหนพี่
ฝั่งนี้เปิดตัวนี้ขึ้น
เอาตัวนี้ให้ได้ คือไกลเขาถึงวะ
ว่า ตัวนี้ก็คุ้ม อยู่ฝั่งนู้นที่อามเปิดตัวฝั่งนี้ขึ้น
เอาของไว้เนี่ย
หนักบ่
มันนักกันนั่นดินักหยอกแล้วลงได้พอยัดดอกอะไรได้
หึ
โอ้
ไปฝั่งนู้นเลยนะ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่นะ ขึ้นมาขึ้นไปลงฝั่งนู้น
โอ้ยพอซักขนมแห้งไก่มาก
อามมึงเนี่ยมึงรอบๆเบิ่ง
ปวดหัวเอาบ่
กูเคยบ่เฮ้ย
เอาเร็วเร็วเร็ว
อามอาม
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่เอา
ถ่ายคลิปอยู่ นี่ตัวนึงลูกเฝ้าอ่ะนี่ตัวนึงหลายเลย
เฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งหมอหลาย
ตื่นมาเดียว เออไม่ใช่ นั่นก็คือ
ไหนวะ
ว่าออกจาก
อุ้ยเป็นหนังผม
เอ้ อู้
มันไม่
ผัดพลีเลยครับ กบ
ปิ้ง
ขึ้นขึ้นมา
เต็มข้องครับมีแต่กบ โดนไหมครับ
เต็มเต็มออกออก
ได้แล้วครับ ระดับเดือนเดียวครับ
เอาเอาเร็ว
ครับครับ
ตัวนี้คลองหนองนะครับ คลองหนอง คลองหนอง ปากคอ ใจอ้ำ
โอ้เล็ก ดีดี
ครับ
หาครับใส่เลย
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ มันตัวดำ
เดี๋ยว
มันบ่แม่นกบเลี้ยงเลย
มา ไอตัวแรกอะน่าจะกบเลี้ยงไอตัวขาวๆอะ
เบื้องเบื้องคางนี้ก่อนนี่ เบื้องคางนี้ก่อน
เป็นหนอง เป็นคลอง นี่ท่อ ฝั่งนี้ก็ท่อคือกัน คลองไปพู้น
ตรงนี้แหละ พรุ่งนี้มาดีกว่า เอาลำโพงมา
จำมองละ ใจ
ว่าเดินเดินดูเรียบๆฝั่งนู้นอีกไหม
ใช่พี่
เดินไปอีกไหมคนเดียว
มันอยู่หม่องเนี้ยนี่นี่อุ้มนี้อันตราย
อยู่ในนี้ประมาณหกตัวบ่
จักตัว
ห้าตัว
ใส่เปิดเบิ่ง
ห้าตัว
เพ่
ไม่ได้หักขาเลย
เออ โอ้ เต้นเราก็จั่งจับ
กบนะฮะ
โอ้ มีแต่กบโอ้ยโต้ย
กบทั้งนั้น
โอ้
ไซส์เดียวกัน เกือบทั้งหมดนะครับ
ไป ไปหา หาเบิ่งปลาแล้วก็เมือ
อ้าม คือไปไกลเลย ฮะ
อีกตัวหนึ่งอยู่ทางนั้น เห็นบ่ เห็นพิกัดบ่ว่าหั้น อืม กูน่าสิอยู่ทางนั้นแยงไว้ให้มึงเนาะ
มันอยู่นี่ เสียงมันอยู่นี่มันขึ้นไปนี่
อืม
มันเนี่ยมันง่ายเนาะ